สไปรท์ SPD ยันอยู่บ้านมาได้ 4 วันแล้ว หลังชาวเน็ตแฉเห็นไปเที่ยวพัทยาเมินดราม่าอุงเอิง กลายเป็นมหากาพย์ดราม่าไปซะแล้วครับ จากการทำคอนเทนต์ของอุงเอิง ที่ได้พาแฟนเก่าของยูซึ่งเป็นทีมงานและเพื่อนสนิทของ สไปรท์ SPD เข้ามาในสตูดิโอทั้งๆที่ยูเนี่ยเพิ่งจะเปิดตัวว่าคบกับครีมไลท์ที่เป็นเด็กในสังกัดของช่อง SPD เช่นเดียวกัน ชาวเน็ตได้เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักเลยครับ โดยมองว่าการทำแบบนี้เนี่ยไม่เหมาะสมครับ ไม่นึกถึงใจของเพื่อนร่วมงาน และเพื่อนๆเองก็พากัน unfollow จนทำให้แก๊งนั้นหวิดแตก อุงเอิงเองก็เจอทัวร์ลงอย่างหนักเลยครับ ซึ่งต่อมาเธอก็ได้ออกมาขอโทษ แต่ซุงก็ออกมาแฉต่อว่ายังไม่มีการขอโทษกันเกิดขึ้นครับ แล้วก็เรียกร้องให้อุงเอิงนั้นออกมาขอโทษให้ถูกคนถูกประเด็นด้วย ในขณะที่ยูก็ออกมายอมรับว่าอุงเอิงเนี่ยทักมาจริง แต่ว่ายังไม่มีการโทรคุยเป็นการส่วนตัวทำให้ดราม่านี้กลับมาร้อนระอุ และทำให้แฮชแท็กของอุงเอิงกลับมาติดเทรนด์ทวิตหรือว่า X อีกครั้งหนึ่งครับ ทางด้านของ Sprite SPD ได้ออกมาเคลื่อนไหวด้วยการลบหรือว่าซ่อนภาพไม่แน่ใจครับใน IG ทั้งหมดเลย และยังไม่มีการชี้แจงอะไรใด ๆ ออกมา ในขณะที่มีชาวเน็ตคนหนึ่งครับได้ออกมาโพสต์ข้อความว่าทำเป็นซ่อนโพสต์ แต่เดินเที่ยวพัทยาด้วยกันหวานฉ่ำ เห็นถ่ายงานอยู่พัทยา อ๋อ ไม่เครียด ไม่แพนิคอะไรเลยครับ ยิ้มแฉ่งเลย ซึ่งทางด้านของ Sprite SPD เองก็ได้เข้ามาตอบกลับโพสต์นี้ทันทีว่าไม่ใช่นะครับ ผมอยู่บ้านมา 4 วันแล้วครับ คงต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าดราม่านี้จะลงเอยกันอย่างไร